สิบ สัญญาณเตือนเมื่อใกล้จะเป็นเบาหวาน ด็อกเตอร์สเตน เอ็กเบิร์ก อดีตนักกรีฑาโอลิมปิก และผู้เชี่ยวชาญด้านไคโรแพรคติก หรือการนวดกระดูกสันหลังเพื่อรักษาโรค บอกไว้ว่า คนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน และโรคเรื้อรังอื่นๆ เมื่อไม่รู้จึงไม่ได้ดูแลสุขภาพ และอาจทำให้เสียชีวิตภายหลังได้ วันนี้ลืมป่วย จึงจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า สิบ สัญญาณของร่างกาย เมื่อน้ำตาลในเลือดสูง ที่ด็อกเตอร์สเตนได้พูดไว้นั้น จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำหนักขึ้น น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอาจเกิดได้เพราะหลายสาเหตุ แต่หนึ่งในนั้นก็เป็นเพราะน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น เมื่อน้ำตาลในเลือดสูง ก็จะส่งผลต่ออินซูลิน หรือฮอร์โมนที่ตับอ่อนสร้างขึ้น และเป็นส่วนสำคัญในการนำน้ำตาลในเลือดไปยังเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย แต่เมื่ออินซูลินทำงานผิดปกติ ก็จะทำให้ร่างกายนำน้ำตาลไปใช้ได้ไม่เต็มที่ น้ำหนักจึงเพิ่มขึ้น ทำให้อ้วนหรือเป็นเบาหวานในท้ายที่สุด สอง ฉี่บ่อย และน้ำหนักลดลงผิดปกติ เมื่อร่างกายของเราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ มันจึงต้องหาวิธีอื่นเพื่อขับน้ำตาลส่วนเกิน และหนึ่งในตัวช่วยนั้นก็คือไตนั่นเอง ร่างกายจะขับน้ำตาลให้ออกมาในรูปแบบของฉี่ คนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงจึงปวดฉี่บ่อยมาก และเมื่อฉี่บ่อยๆ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือคอแห้ง กระหายน้ำ หรือร่างกายขาดน้ำได้ ในคนที่เป็นหนักๆ อาจจะน้ำหนักลดผิดปกติ เพราะร่างกายไม่สามารถดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ หรือสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆได้เลย สาม มองไม่ชัด ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินไป จะทำให้เลนตาเกิดอาการบวมน้ำ เวลามองสิ่งต่างๆ สายตาจึงจับโฟกัสไม่ได้ ยิ่งปล่อยไว้ ก็จะทำให้เลนตาขุ่นขึ้น จอประสาทตาส่วนที่ขาดเลือด จะถูกกระตุ้นให้เกิดหลอดเลือดใหม่ ที่เปราะง่ายผิดปกติ คนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงบางราย จึงอาจตาบอดได้เลย สี่ เวียนหัว คลื่นไส้ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดมีมาก แต่อินซูลินกลับทำงานผิดปกติ ร่างกายจะทำได้แค่เผาผลาญไขมันเท่านั้น ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักลดลงผิดสังเกตด้วย หลังจากที่ร่างกายเผาผลาญไขมันได้อย่างเดียว ก็อาจจะทำให้ของเสียในเลือดคั่งค้าง หรือหลั่งเฉียบพลัน และสิ่งที่ตามมาก็คือสมองบวม คลื่นไส้ และเวียนหัว ซึ่งด็อกเตอร์เอ็กเบิร์กก็ได้เสริมไว้ว่า หากมีอาการนี้แล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ก็จะทำให้เสียชีวิตในท้ายที่สุด ห้า ติดเชื้อได้ง่ายกว่าปกติ น้ำตาลในเลือดสูงส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วย รวมทั้งอาจจะกระตุ้นให้อาการแพ้ที่เพื่อนๆมีอยู่ แสดงอาการออกมาได้ง่ายขึ้น และทำให้ร่างกายติดเชื้อได้ง่ายกว่าปกติเช่นกัน เช่น ผู้หญิงที่มีระดับน้ำตาลสูง หรือเป็นโรคเบาหวาน ก็จะมีโอกาสติดเชื้อ หรือเป็นเชื้อราในช่องคลอดเพิ่มขึ้น เพราะสารคัดหลั่งในช่องคลอด จะมีกลูโคสมากกว่าปกติทำให้แบคทีเรียเติบโตเร็วขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำตาลมาก และพัฒนาลุกลามจนกลายเป็นการติดเชื้อได้ หก อ่อนเพลีย นอกจากจะอ่อนเพลียแล้ว เพื่อนๆอาจจะไม่มีสมาธิโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า รู้สึกหมดแรง ง่วงเหงาหาวนอน และอยากหลับตลอดเวลาร่วมด้วยก็ได้ โดยเฉพาะหากอาการเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆเพิ่งกินอาหารเสร็จ ก็มีแนวโน้มที่แสดงว่าเพื่อนๆกำลังมีน้ำตาลในเลือดมากเกินไป เจ็ด แผลหายช้า เคยสังเกตไหมว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานส่วนใหญ่ มักจะมีแผลที่เท้า หรือแผลเวอะหวะส่วนอื่นๆ ที่รักษาให้หายได้ยากมาก หากเพื่อนๆเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไปเดินชนอะไรมาจนเกิดเป็นรอยฟกช้ำ โดนมีดบาดหรือหกล้ม แล้วแผลเหล่านั้นใช้เวลานานผิดปกติกว่าจะหาย ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลย ว่าเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเข้าให้แล้ว แปด มีปัญหาภายในช่องปาก เหงือกบวม เหงือกมีเลือดออก หรือติดเชื้อที่เหงือก อาจเกิดขึ้นได้เมื่อเพื่อนๆมีน้ำตาลในเลือดสูง เพราะเชื้อโรคและแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในช่องปากจะกินน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหาร เชื้อแบคทีเรียในปากเหล่านี้ก็จะยิ่งเติบโตขึ้น ทำให้มีโอกาสเป็นโรคเหงือกอักเสบ ปากแห้ง เพราะน้ำลายหลั่งน้อยลง ติดเชื้อในช่องปากไปจนถึงสูญเสียฟันได้เลย เก้า ผิวพรรณเปลี่ยนไปผิวพรรณของคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงจะเปลี่ยนไปจนสังเกตได้ เช่น อาจจะผิวแห้งขึ้น รู้สึกคันตามเนื้อตามตัว มีแผลผุพอง มีติ่งเนื้อเล็กๆ งอกที่คอ รักแร้ หรือข้อศอก รวมทั้งอาจทำให้ผิวหนังบางส่วนคล้ำขึ้นคล้ายมีขี้ไคล เช่นที่รอบคอ และอาจทำให้เกิดริ้วรอย หรือผิวหนังหย่อนคล้อยมากขึ้นด้วย สิบ ระบบประสาทมีปัญหา เมื่อมีน้ำตาลในเลือดสูงระบบประสาทและการไหลเวียนเลือดของเพื่อนๆ ก็จะทำงานผิดปกติ ทำให้รู้สึกคัน จักจี้เหมือนมีไฟฟ้าแล่น หรือชาตามปลายมือปลายเท้า เพราะเลือดไม่สามารถไหลเวียนไปเลี้ยงที่มือและเท้าได้เท่าที่ควร ที่น่ากลัวก็คือปัญหาของระบบประสาทที่เกิดจากน้ำตาลในเลือดสูงนั้น อาจทำให้เสียความรู้สึกบางส่วนไป เมื่อเกิดแผลขึ้นที่เท้าก็อาจจะไม่รู้สึกตัว ร่วมกับอาการแผลหายช้าเข้าไปด้วย ก็จะยิ่งทำให้แผลรุนแรงมากขึ้น น่ากลัวมากขึ้น จนอาจถึงขั้นติดเชื้อและต้องตัดขาทิ้งนั่นเอง ใครที่ไม่อยากทนทรมานเพราะโรคนี้ เราก็ขอแนะนำให้เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ยังมีโอกาส ลดอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลสูง ดื่มน้ำให้มากๆ ทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้น ออกกำลังกายเป็นประจำ และอย่าลืมว่าร่างกายของเราต้องการน้ำตาลแค่วันละ ยี่สิบสี่ กรัมเท่านั้น ก่อนจะกินอะไรก็อย่าลืมคำนวณให้ดี เพื่อสุขภาพของเพื่อนๆ จะได้แข็งแรงอย่างยาวนานนะคะ
แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจลืมป่วยกันด้วยนะคะ เรายังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพ ที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกมากมาย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ